ชึบทุกคนคิดว่าจะเป็นไหม สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองทำสไลม์จากน้ำยาทำสไลม์ออฟซ่าค่ะ ยาล้างตานะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเนาะเราจะรู้อยู่แล้วว่ากินเซรีนบอแลกทำได้บอแลกทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ทำได้หรือเปล่า ทำแล้วต้องใช้ตัวช่วยหรือเปล่า หรือว่าใช้กาวกับตัวนี้เพียวๆได้เลยอ่าถ้าใครอยากทดลองทำไปด้วยกันนะคะ ขอข้อหนึ่งไหนตามไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราใส่กาวน้ำใสลงไปสามช้อนโต๊ะ ใส่สีไปสักหน่อยเนาะสีฟ้าไปสักหนึ่งหยดค่ะ เพื่อความสวยงาม ใส่ผงมุกนิดนึงก็ได้นะเนาะ อยากได้แบบวิงวิง ผงมุกนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวเขาก็วิงแล้วค่ะ ประมาณเท่านี้ ผงมุกเนี่ยจะเป็นคล้ายๆแป้งค่ะ หรือว่าเป็นพวกอายแชโดว์ที่เอาไว้ทาตาทาปัดแก้มอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเกรดเดียวกันนะที่ Papapha ขายก็เป็นเกรดนี้นะ ใครอยากซื้อผงมุกก็มีขายนะคะ เราลองใส่น้ำยาล้างตาลงไปเลยนะทุกคน สักหนึ่งฝา ชึบ ทุกคนคิดว่าจะเป็นไหม อ่าเขาก็มีความเหมือนจะเป็นสลามดู แต่มันยังไม่เป็นนะทุกคน แล้วเขาก็เหลวลงไปเห็นไหมคะ มีหลายคนที่ลองทดลองทำแล้ว มันเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนึกออกใช่ไหม นี่ เหลวนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราใส่น้ำยาน้อยไป จะบอกเลยว่าถ้าเราใส่แล้วมันเป็นมันเป็นเลยนะตั้งแต่แรก เนี่ยมันต้องเป็นแล้ว แต่อันนี้คือแค่เหมือนจะเป็นและละลายหายไป อันนี้คือมีลุ้นมากนะทุกคนว่าเขาจะสามารถเป็นสลามเนาะเอาอะไรง่ายๆที่สุดเอาสบู่ลักแล้วกันง่ายสุด ตอนแรกจะเอาคิเรอิเนาะ ก็คือเป็นครีมอาบน้ำเนี่ย แต่ต้องเป็นยี่ห้อลักเท่านั้นเนาะลักบีไนท์แล้วก็ชกูบุสึอะไรประมาณนี้ยี่ห้ออื่นก็ไม่เป็นอีกนะคะ ใส่ลักลงไปสัก หนึ่งถึงสองหยดประมาณนี้นะ เพราะว่ามันปั๊มไม่ได้แล้วจ้ะแม่ เห็นความแบบผงมุกวิ่งไหม ผงมุกวิ่งก็มา นี่ แล้วเราก็คนค่ะ แปลกไหม ตัวลักจะค่อยๆทำให้น้ำยาเราจับตัวเป็นก้อน ไม่สิ น้ำยาด้วยกาวด้วยเนาะ <laughs> รวมๆกันแล้วจะค่อยๆจับตัวเป็นก้อน แต่ถ้าไม่มีจะไม่เป็นเลยนะคะ นี่นี่คือความเป็นลักเป็นก้อนๆน้ำยาเลยเป็นแบบนี้ รักนะป้าพาแนะนำเนาะอีกอันนึงคือคิริอินะ ใส่คิริลงไปหนึ่งปื๊ด อ่าดูนะดูความจับตัวเป็นก้อน เห็นไหมใส่คิริอิแล้วก็เป็นเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นน้ำยาล้างตาเนี่ยต้องมีตัวช่วยค่ะถึงจะทำแล้วเป็นสลามใส่เพียวๆแล้วไม่เป็นสลามนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นานมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเนาะการทดลองทำ หลายๆอย่างอาจจะเห็นว่าอ่าตอนนี้เนื้อดีแต่ว่า อนาคตหรือว่าอีกสักสองสามวันทำไปเนื้อเหลวเนื้อขึ้นลาก็เป็นได้นะคะทุกคน ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะมาทำให้ดูแล้วข้อแนะนำนะคะถ้าใครเอาไปทำเองแนะนำให้ใส่ครีมอาบน้ำลักก่อนหรือว่าใส่คิริอิก่อนนะคะก่อนที่จะใส่น้ำยาล้างตาเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อสลามดีกว่าค่ะอันนี้คือต้องใช้เวลานวดนิดนึงเนาะเนื้อถึงจะออกมาเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ถ้าอันนี้คือใส่ให้ดูเพียวๆว่าถ้าใส่กับกาวเลยอ่ะไม่เป็นแบบนี้เนาะอยากจะทำให้ดูให้เห็นเห็นเลยนะคะแล้วก็อยากให้ทดลองน้ำยาตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ได้นะบางคนบอกอันนี้ทำแล้วเป็นอย่างเช่นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ ผงเบกกิ้งโซดาเนาะทุกคนก็จะแบบเอ้ยเบกกิ้งโซดาเหมือนฝรั่งเขาเอาไปทำแล้วมันทำได้อะแต่เอามาทำแล้วทำไมสลามมันถึงแข็งกระด้างแล้วมันไม่เป็นตัวเลยเนาะก็คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวจะเอาสูตรเด็ดๆดีๆมาฝากอีกนะแล้วก็จะเอาเทคนิคการทำสลามแปลกๆใหม่ๆมาให้ดูอีกอยากจะบอกว่าอย่าใส่ครีมอาบน้ำหรือครีมเยอะเกินไปนะมันจะทำให้สลามแข็งไม่ไม่เนื้อนุ่มแล้วก็เนียนอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วสลามสีฟ้ามุกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปเลยจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ.